ผมเป็นหนี้ธนาคารอยู่ 140,000 บาท โดยที่เราไม่รู้ตัว สวัสดีครับผมเอสครับจากเพจนักเดินทางตัวใหญ่ครับแล้วก็เขียนใบลาครับ วันนี้ผมมีคอนเทนต์ใหม่ล่าสุดจะเล่าให้ฟังเลยเป็นคอนเทนต์ที่เพิ่งเกิดเมื่อเช้านี้เลยครับเวลา 8 นาฬิกา เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับว่าผมโป๊ะครับ โป๊ะในที่นี้มันคือการถูกหลอกให้โอนเงินหมดตัวเลยได้ยินไม่ผิดหรอกครับจริงๆแล้วเราค่อนข้างรู้ทันนะแต่แล้วว่ามึงรู้ทันแต่มึงโอนได้ไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นยังไงทำไมผมถึงต้อง โอนไปแล้วถึงเสียมันทั้งหมดไปครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์ของทุกคนในที่นี้ด้วยครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังมาเริ่มกันเลยเรื่องเวลาเกิดขึ้นที่เมื่อตอน 8 นาฬิกาครับขณะนั้นผมกำลังนอนอยู่หลับเคลิ้มๆมีความสุขเลยมีสายโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาครับแล้วก็เราก็รับโทรศัพท์ใช่ไหมตื่นนอนแล้วก็ง่วงไม่ได้ดูอะไรครับก็รับไปฮัลโหลฮัลโหลครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะโทรจากศาลอาญาเป็นเสียงอัตโนมัติเว้ยเป็นเสียงอัตโนมัติโทรจากศาลอาญาปั๊บปั๊บปั๊บคุณมีคดี จากศาลอาญาเดี๋ยวกำลังจะออกหมายเรียก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกด0ผมก็กด0เลยด้วยความตกใจเพราะว่าเราเพิ่งตื่นด้วยแล้วยังตั้งสติไม่ทันยอมรับเลยว่าตอนนั้นตั้งสติไม่ทัน ก็เลยกด0ไปก็มีเจ้าหน้าที่รับครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็ถามข้อมูลเบื้องต้นไปเหมือนทุกอย่างยอมรับว่าโคตรเหมือนแจ้งไปว่าเราชื่ออะไรวันเดือนปีเกิดอะไรเป็นแค่การถามข้อมูลเบื้องต้นอย่างเงี้ยฮะที่ทุกที่ทุกธนาคารอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามเพื่อความปลอดภัยของเรานะฮะก็พอทำการถามและรับทราบไปเสร็จเขาก็ทำการแจ้งคดีเว้ยเขาแจ้งคดีมาว่าเราเนี่ยมีการเปิดบัตรเครดิตของธนาคารไทยพาณิชย์และมีการใช้เงินถึง 140,000 บาท ใช่ครับผมเป็นหนี้ธนาคารอยู่ 140,000 บาทโดยที่เราไม่รู้ตัว ยอมรับครับตอนนั้นแม่งตกใจโคตรโคตรแต่ แว็บหนึ่งเรามีความเอะใจเล็กๆแล้วว่าเราไม่เคยใช้แต่ก็ครับด้วยความตกใจก็เลยตามน้ำต่อเข้าไป เราเลยยืนยันกลับไปว่าเราไม่มีบัญชีเหล่านั้นแน่นอน บัตร เครดิตของเรามี2ใบซึ่ง2ใบนั้นไม่ใช่เป็นของไทยพาณิชย์อย่าง 100% และไม่เคยมีการเปิดบัญชีเพิ่มเติมจากไทยพาณิชย์นอกจากบัญชีที่ใช้อยู่ใช่ก็เลยมีการพูดคุยกันกับเจ้าหน้าที่ธนาคารก็ได้ความคร่าวๆมาว่ามีการเปิดบัญชีนี้ขึ้นที่จังหวัดเชียงรายและมีการใช้เงินที่จังหวัดเชียงรายมีการเปิดใช้งานและใช้บัตรทั้งหมดนะครับเมื่อวันที่15กรกฎาคม2564บัญชีเนี่ย ตัวการใช้งานเนี่ยตัวบัญชีที่เกิดเรื่องเนี่ยถูกเปิดที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาใหญ่รัชโยธินเราก็เลยแจ้งกลับเข้าไปและยืนยันว่าไม่มีทางเราไม่มีการเปิดบัญชีนู่นนี่นั่นแน่นอนถ้าอย่างเงี้ยมันต้องเกิดเรื่องการปลอมแปลงขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยทางเขาก็ยืนยันกับเราอีกครั้งว่าเรายืนยันว่าไม่จริงทุกอย่างให้จดข้อความตามนี้ครับเขาขึ้นข้อความเขาพูดข้อความมาให้เราเพื่อให้เราจดตามเขาเลยโดยที่มีหมายศาลมีเลขทุกอย่าง ค่อนข้างชัดเจนเลยนะว่าเกิดอะไรขึ้นจำนวนเงินเท่าไหร่เป็นเหมือนบทให้เราไปพูดกับตำรวจอีกทีนึงแล้วเขาแจ้งชื่อเจ้าหน้าที่มาซึ่งผมคิดว่าเป็นชื่อปลอมครับ เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำการโอนสายไปให้สภ.เมืองเชียงรายเพื่อให้เราคุยกับเจ้าหน้าที่ครับทีนี้ เข้าสู่เฟสที่2มันทำการโอนสายไปหาเจ้าหน้าที่เชียงรายซึ่งมันก็เป็นเจ้าหน้าที่ปลอมอย่างที่เรารู้อ่ะฮะวินาทีนั้นผมยอมรับเลยว่า อันนี้นะ พยายามจะจับมันให้ได้ ยอมรับเลยว่าพยายามจะเล่นกับมันแต่อีกหนึ่งใจอ่ะแม่งเชื่อแม่งเป็นครึ่งต่อครึ่งเว้ยคุณผู้ชมแม่งเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ตอนที่เราได้คุยกับเจ้าหน้าที่ของเขาเนี่ยนะเจ้าหน้าที่ของเขา ก็พูดกลับมาเหมือนที่เราคุยกับเจ้าหน้าที่จริงๆที่โรงพักเลยเว้ยแบบนู้นแบบนี้ชื่ออะไรแบบไหนพอเราแล้วเขาก็ถามว่าแจ้งความเรื่องอะไรพอเราเล่าเรื่องให้เขาฟังปั๊บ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 เนี่ย ระหว่างที่เขาขอข้อมูลเราเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะขออนุญาตเปลี่ยนการสื่อสารจากโทรศัพท์เปลี่ยนเป็นไลน์ซึ่งเราก็เอะใจว่าอันเนี้ยเอะใจเลยว่า ไอ้เหี้ยมีด้วยเหรอวะการคุยผ่านไลน์ แต่อีกเว็บนึงเนี่ยแม่งก็ดันมีเรื่องของที่ทำงานที่เคยคุยกันว่าเวลาทำอะไรเนี่ยต้องมีหลักฐานนะการคุยผ่านไลน์มันส่งหลักฐานการคุยได้มากกว่าเราก็ดันไปเชื่อไอ้จิตใจเล็กๆอันนั้นของเราเว้ยยอมเปลี่ยนการคุยเป็นทางไลน์ใช่ทีนี้พอเปลี่ยนการคุยเป็นทางไลน์เนี่ยเราแม่งก็พยายามจะหาความจริงจากเขาโดยที่เราก็พยายามบอกว่าอ่ะผมขออนุญาตขอเป็นหมวดเนี่ยถ่ายภาพคู่กับตรา สัญลักษณ์โรงพักเมืองของสภ.เชียงรายได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าได้นู่นนี่นั่นแล้วระหว่างที่เขาทำเนี่ยเขาก็ถ่ายรูปเขาก็ส่งรูปมาให้ผมรูปหนึ่งเว้ยเขาส่งรูปมาเป็นรูปของคุณลุงท่านหนึ่งฮะผมขออนุญาตให้ดูผ่านมือถือแค่นี้พอนะจะกลัวจะเสียหายนะครับนี่ขึ้นเป็นรูปของคุณลุงคนนี้ขึ้นมาซึ่งผมก็บอกเขาว่าหมวดครับยังไงผมขอเป็นคู่กับภาพของตราสภ.เมืองเชียงรายดีกว่าใช่ซึ่งเขาก็บอกว่าอ๋อได้แล้วเขาก็ทำเสียงเว้ยในเสียงตอนที่เราคุยกันน่ะเขาทำเสียงแต่งตัวแบบ คือผมเชื่อว่าเขาคงกำลังพยายามจะใส่เสื้อตำรวจจริงๆนั่นแหละก็พยายามทำนู่นนั่นแล้วก็ทำเชิงเป็นเหมือนมือเนี่ย ไปโดนที่กล้องแล้วก็เปิดภาพมันเป็นเปิดวิดีโอออกมาซึ่งในวิดีโอเนี่ยก็โชว์เป็นตราของแบบตราของเจ้าหน้าที่นะครับที่แปะที่อกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ค่อนข้างจะชัดเจนแต่ว่าเราเนี่ยก็ยังไม่เชื่อเราก็ยังอยากให้เขาไปถ่ายรูป กับตัวตราของอันนั้นให้อยู่ดีครับเสร็จแต่ว่าระหว่างนั้นอะที่เรากำลังขอเรื่องเหล่านี้อยู่อะ แม่งเท่มากเลยผมยอมรับว่าแม่งเก่งจริงๆแม่งมี ambient ด้วยเว้ยมีเสียง ambient ambient คืออะไร ambient คือเสียงรอบข้างเสียงประกอบนู่นนี่นั่นแม่งมี ambient วอเว้ยเป็นวอที่มาว่าวอหนึ่งวอหนึ่งเรียกวอสองวอหนึ่งเรียกวอสองขอกำลังระงับเหตุทะเลาะวิวาทที่นี่นี่นี่ด่วน กำลังเข้าระงับเหตุแม่งเป็น ambient เรื่องจริงจังเลย แต่ไอตรงเนี้ย เราแม่ง เอะใจอีกแกเอะใจอีกแกว่า ภาษาวอเนี่ยเขาไม่ได้ใช้วอหนึ่งเรียกวอสองไอสัตว์นั่นมีแต่เด็กเท่านั้นที่เล่นกันเว้ยแม่งเอะใจเรื่องนี้ขึ้นมาแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าการแสดงของเขาอะเร็วและเก่งมากเพราะหลังจากที่ผมเริ่มเอ๊ะและพยายามจะขอหลักฐานจากเขาเพิ่มเนี่ยเขาก็หยิบวอเว้ยเขาก็หยิบวอแล้วเขาก็วอกลับไปว่า สวัสดีครับจากหมวดบึ๊บขออนุญาตขอข้อมูลจากส่วนกลางครับของนายทศชัยเมืองประเสริฐปั๊บปั๊บปั๊บประชาชนปั๊บรบกวนตรวจสอบข้อมูลให้ด้วยครับ หลังจากนี้ครับ เป็นเฟสที่3เป็นเฟสที่ผมเชื่อทุกอย่างอย่างสนิทใจและถูกตกโดยที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆเลยเป็นช่วงเวลาสั้นๆครับ เรื่องมันเริ่มต้นที่ว่า ทางส่วนกลางปลอมเขาเนี่ยวอกลับมา แล้วก็แจ้งข้อความว่าผม เนี่ยชื่อผมนายรชชัยมงเสริฐปึ๊บ บัตรประชาชนนี้วันเกิดวันที่เท่านี้เท่านี้นี้ถูกตกอยู่ในคดีผู้ต้องสงสัย เกี่ยวกับยาเสพติดและการฉ้อโกงเงินฟอกเงิน คดี พิเศษ ครับ หลังจากนั้นน่ะทุกอย่างขาวเลย ผมแม่งแบงค์เลยว่าเฮีย กูไปตกอยู่ในคดีนี้ได้ไงวะ แล้วบทละครหน้าต่อไปก็ขึ้น นาย หมวดคนเนี้ยเขาก็เล่นละครต่อว่าทำไม เราถึงไปมีชื่ออยู่ในคดีนี้ คดีนี้คุณรู้จักคนชื่อนี้นี้นี้ไหมแล้วคุณพูดทั้งหมดเนี่ยจริงหรือเปล่าเขาก็พยายามจะถามเราแล้วก็สืบต่อข้อมูลของเราให้เยอะที่สุดเยอะที่สุดและตอนนั้นผมยอมรับว่าตกในภวังค์เลยนะ ก็โดนเขาสืบข้อมูลไปเรื่อยๆถามไปเรื่อยๆโดนเขาหลอกไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาก็บอกว่าเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าคดีเนี้ยเป็นคดีใหญ่ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการสืบสวนและสอบสวนเป็นคดีที่มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องผู้ต้องสงสัยเป็นนายธนาคารซึ่งมีการยักยอกเงินมีการฟอกเงินมีการปลอมแปลงเอกสารแล้วก็มีการใช้บัญชี113รายชื่อเข้ามาเพื่อรับเงินเข้าออกนั่นชื่อเราเป็นหนึ่งใน113รายชื่อซึ่งเรามีชื่ออยู่และตกเป็นผู้ต้องสงสัยผู้ร่วมขบวนการ ใช่ครับนั่นคือ ละครหน้าที่สำคัญที่สุดแล้วผมตกเชื่อเขาอย่างสนิทใจละครไปต่อโดยที่หมวดคนนี้เขาก็สืบถามเล่าเรื่องขอข้อมูลบางส่วนด้วยนั่นเสร็จปุ๊บเขาก็พูดขึ้นมาว่า มันเกินอำนาจของเขามันเกินอำนาจที่เขาจะรับเรื่องต่อได้เพราะเขาไม่รู้ว่าเดิมทีแล้วมันเป็นคดีใหญ่ขนาดนี้แล้วทีนี้ครับระหว่างที่เรากำลังพูดกันเนี่ยเสียงแอมเบียนของวอเนี่ยมันก็เข้ามาเรื่อยๆว่า เกิดอะไรขึ้น จะให้ทำการออกหมายศาลเรียกนายคนนี้เลยไหมทำการออกหมายจับเลยไหม ฮะทางหมวดคนเนี้ยหมวดปลอมเนี่ยเขาก็ทำการวอกลับไปว่าให้ชะลอไว้ก่อนอย่าพึ่งตอนนี้เรากำลังสืบสวนผู้ต้องสงสัยอะไรประมาณนี้ เสร็จปุ๊บพอเขาบอกว่ามันเกินอำนาจของเขาเขาบอกเขาจะให้เราไปคุยกับสารวัตรครับซึ่งเขาก็เตรียมกับเราอย่างดีว่าสารวัตรเนี่ยมาท่านเป็นอย่างนี้นะยังไงรบกวนยังไงลองขอความเห็นใจกับเขาดูให้เขาช่วยเหลือแล้วก็พูดจาสุภาพกับเขาหน่อยนู่นนี่นั่นซึ่งเขาก็บอกเขาก็ย้ำว่าเนี่ยพูดแบบนี้ดีแล้วนะจากที่คุยมาทั้งหมดเนี่ยหมวดเชื่อนะว่าเราน่าจะเป็นคนบริสุทธิ์เพราะว่าจากที่หมวดลองถามด้วยนั่นดูเราก็ตอบอย่างจริงใจครับซึ่งแน่นอนก็กูไม่ได้ทำ มันก็เลยมีการเล่นละครต่อครับมันมีเสียงเดินมันมีเสียงเคาะประตูมันมีการทำทุกอย่างเหมือนคนจริงๆที่เดินไปหาอีกคนหนึ่งเลยซึ่งมันก็เคาะประตูแล้วมันก็คุยกันว่าหมวดครับรายงานคดีอย่างงู้นงี้หมวดก็บอกงั้นทำสำนวนมาด้วยนะไอ้สารวัตรมันอะทำสำนวนมาด้วยนะบลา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 แล้วก็บอกว่าตอนนี้ผู้ต้องสงสัยอยู่ในสายครับยังไงเขามารายงานตัวว่าเขาบริสุทธิ์ ยังไงเดี๋ยวรบกวนสารวัตรคุยกับเขานู่นนั่นนะสารวัตรแม่งก็ดึงเชิงว่าสารวัตรปลอมแม่งก็ดึงเชิงว่าแบบผู้ต้องสงสัยพวกคนร้ายแม่งก็พูดอย่างงี้หมดอะทุกคนด้วยนั่นมันทำหมดเลย ซึ่งตอนนั้นผมสนิทใจละผม ยอมรับว่าตกละตกเป็นแม่งละตกเป็นเบี้ยล่างของมันละมันก็คุยกับผมสารวัตรของเขาเริ่มคุยกับผมเปิดประเด็นที่ว่าไหนยังไง เรื่องมันยังไงอ่ะผมก็เล่าว่าเนี่ยเมื่อเช้ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอย่างที่เล่าไปข้างต้นนะฮะว่าเกิดเรื่องมีนี้โทรมาขึ้นผมโทรมีติดต่อกับสภ.ปุ๊บปุ๊บสภ.โอนมาปุ๊บปุ๊บกับผมกลายเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วก็ยาวต่อมาที่เนี่ยที่สารวัตรอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเขาทำอะไรไม่ได้ เขาบอกเขาทำอะไรไม่ได้เขาต้องดำเนินการด้วยหลักฐานอย่างเดียวเพราะว่าคำปากเปล่ามันเชื่อไม่ได้ค่อนข้างเชื่อไม่ได้แล้วมันก็ถามเราต่อเรื่องของสมบัติส่วนตัวเรื่องของบัญชีสินทรัพย์ส่วนตัวของเราว่าเรามีอะไรบ้างเรื่องเรามีบัตรเครดิตกี่ใบเรายืนยันเป็นแบบไหน เรื่องคือเนียนค่อนข้างเนียนยอมรับเลยว่าการคุยค่อนข้างเนียนและบวกกับผมที่ตอนนี้ในหัวแม่งหยุดทำงานแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องของความตกใจล้วนๆแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นก็คุยกันต่อเขาก็สืบประวัติเราต่อเรื่อยๆว่าเราเนี่ยมีสมบัติอะไรบ้างเราก็รายงานไปว่าเรามีมอเตอร์ไซค์1คันเรามีนู่นนี่นั่นเรามีบัตรเครดิตแบบนี้บัตรเครดิตถูกใช้ซื้ออะไรไปบ้างมันจะต้องดูว่าเงินที่ผู้ต้องสงสัยเอาไปเนี่ยเป็นเงินสดอาจจะแปรเปลี่ยนเป็นสินทรัพย์อย่างอื่นหรือเปล่าก็ไล่ปุ๊บผมก็ไล่ของที่ผมมีนะฮะว่ามีนี่พินดำน้ำมีนู่นนี่นั่นอุปกรณ์นี่นี่นี่ จนกระทั่งไล่มาสุดท้ายก็คือถามเรื่องของบัญชีธนาคารว่าผมใช้บัญชีกี่บัญชีผมก็ทำการรายงานไปว่าผมมี2บัญชีนู่นนี่นั่นเขาก็ขอตัวเลขในบัญชีธนาคารเป๊ะๆโดยมีเศษสตางค์ทุกอย่างใช่เสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำการติดต่อเข้าไปทางปปงติดต่อเข้าไปทางปปงเพื่อทำการประสานเรื่องเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ตรวจสอบสินทรัพย์ส่วนตัวไอ้ระหว่างที่เราคุยทั้งหมดนะครับมันคือการคุยผ่านไลน์ที่ผมกล่าวไปข้างต้นละมันก็ มีการส่งข้อมูลกันไปกันมากับผมเว้ยมีเอกสารปปง.มีเอกสารปั๊มตาคุดทุกอย่าง อย่างจริงเลยอะดอกสุดท้ายเขาบอกว่าต้องทำการตรวจสอบทรัพย์สินส่วนตัวโดยการที่ผมเนี่ยต้องโอนเงินเข้าไปตามบัญชีของที่ทางการมอบอำนาจนะฮะจดหมายมอบอำนาจตราคุดเนี่ยส่งมาทางไลน์แล้วก็ดูเราโอนเงินจากบัญชีนี้เข้าไปให้หมดเศษสตางค์ก็สำคัญแล้วก็ย้ำว่าอย่างนี้เว้ยเศษสตางค์ก็สำคัญโอนให้หมดเลยนะทุกอย่างตรวจสอบประมาณ2ชั่วโมง แล้วจะทำการส่งคืน ไอ้ตรงเนี้ยผมก็โอนไปเว้ย ผมก็โอนไปด้วยมือที่สั่นว่าแม่งจะเกิดเรื่องเหี้ยอะไรขึ้นไหมวะแม่งจะนู่นนี่นั่นไหมวะ แล้วในขณะที่เราคุยกับเขาอะครับด้วยความช้าและตกใจครับไอ้เหี้ย ambient ที่แม่งทำงานแบบเก่งมากเลยนะกูยอมรับว่ามึงเก่งมากเลยกูถ้าเป็นอาชีพสุจริตนะกูอยากจะจ้างมึงมาเป็นนักแสดงมากเลยอะแม่งวอกลับมาว่าแบบ ผู้ต้องสงสัยตอนนี้คดีเป็นยังไง ให้ทำการออกหมายจับทันทีเลยไหม แล้วเขาไอตัวสารวัตรเขาอะนะก็รอก่อนให้ชะลอเรื่องก่อนยังไม่ต้องตอนนี้ผู้ต้องสงสัยกำลังรายงานตัวยืนยันความบริสุทธิ์แล้วก็พอคุยอีกแป๊บนึงไอ้เหี้ย ambient เหี้ยนี่มาอีกแล้ว แบบย้ำพยายามย้ำว่ารายงานสถานการณ์ด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น มีกลัวเหตุผู้ต้องสงสัยหนีต้องทำการออกหมายจับทันทีนู่นนั่นเขาก็พยายามแบบชะลอชะลอชะลอเว้ย ผมก็เลยบอกไปว่าเนี่ยบัญชีผมเนี่ยมีทั้งหมดแค่นี้บัญชีหนึ่งมีเงินจำนวนประมาณเท่านี้บัญชีหนึ่งมีเงินประมาณเท่านี้ซึ่ง2ยอดเนี่ยรวมกันมันไม่ได้เยอะหรอกครับมันไม่ได้เยอะมากหรอกมันประมาณ 8,000 กว่าบาท 7,000 กว่าบาท 8,000 กว่าบาทแล้วนะ แต่มันเป็นเงินที่ผมต้องใช้เพื่อ ไปทำอย่างอื่นต่อฮะทีนี้ ไอ้ระหว่างเนี้ยผมก็ทำการโอนไปให้มันเว้ยพอโอนไปให้มันปุ๊บ หมดละ2บัญชีไม่เหลือละแม่งก็มีวอกลับมาอีกไอ้วอที่นี่ทำงานอีกแล้วว่า ทางนู้นเขาส่งเรื่องมามีเรื่องของเงินประกันเราต้องมีเงินประกันประมาณ 50,000 บาทเพื่อทำการประกันเอาไว้ว่าเราจะไม่หนีฮะถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงินนี้เราต้องทำมันต้องทำการออกหมายจับทันทีฮะเพราะว่ากลัวผู้ต้องสงสัยจะหนี ผมก็ไม่มีไงยอมรับว่าถ้ามีตอนนั้นนะกูโอนแน่ๆล่ะแต่กูไม่มีไง พอกูไม่มีเนี่ย มันก็พยายามบอกว่าสินทรัพย์เนี่ยมันแปลเป็นทุนได้นะไอ้เหี้ยตรงเนี้ยผมสงสัยว่าทำไมกูไม่เอะใจวะกูโง่ไปได้ยังไงวะ แม่งก็บอกสินทรัพย์เนี่ยมันแปลงเป็นทุนได้นะภายใน2ชั่วโมงเนี่ยสามารถหาได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าไม่ได้ แล้ว ถ้าผมขึ้นไปรายงานตัวที่เชียงรายอ่ะ ได้ไหม นี่แหละครับคือเฟสสุดท้ายของละครพอผมบอกว่าผมจะขึ้นไปรายงานตัวที่เชียงรายเนี่ย มันก็ถามว่าคุณจะขึ้นมาวันไหนมันจะได้ลงตารางไว้ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตปรึกษาที่บ้านก่อนและเดี๋ยวผมจะรีบขึ้นไปให้เร็วที่สุดไม่เกินวันพรุ่งนี้มันก็เอาเลยว่าไม่ได้คดีนี้จะบอกใครไม่ได้เพราะว่ายังสืบสวนสอบสวนอยู่ถ้าเกิดว่าเราบอกคนอื่นเนี่ยเท่ากับแม่คุณโดนไปด้วยนะแม่คุณโดนเชื่อมไปด้วยนะแม่คุณโดนสืบสวนไปด้วยนะดูนู่นนั่นผมก็อ้าวไอ้เชี่ยไม่อยากเอาเรื่องให้ที่บ้านเว้ยในขณะเดียวกันไม่อยากเอาเรื่องให้ที่บ้านแต่ก็แบบได้เดี๋ยวกูบิดรถขึ้นไปเองเลยพอบอกเขาว่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะขึ้นไปที่นี่ที่นี่ที่นี่ เขาก็เลยบอกผมว่างั้นเอางี้ จากที่ผมคุยกับคุณเนี่ยผมเชื่อคุณเว้ยเพราะว่าตั้งแต่ผมคุยคุณดูไม่มีพิรุธเลยคุณดูบอกทุกเรื่องคุณดูบอกจริงจังคุณดูแบบอย่างนี้แต่ว่าผมลำบากใจนะไม่มีให้ผมเนี่ย ก็ยังไง ผมจะลองคุยกับผู้กำกับดูอีกทีละกันเพราะว่าผมเซ็นว่าคุณบริสุทธิ์เนี่ยผู้กำกับก็ต้องเซ็นด้วยผู้กำกับก็ต้องรับทราบ เดี๋ยวยังไงหลังจากวางหูผมแม่ผู้กำกับเซ็นให้นู่นนั่นผมก็แบบไอ้เหี้ยวินาทีนั้นแม่งกลัวก็กลัวไอ้เหี้ยแม่งบอกความรู้สึกไม่ได้จริงๆอ่ะคือแม่งแย่มากแม่งตกอยู่ในหลุมที่แม่งขุดไว้ดีมากเราก็เลยยอมมันทุกอย่างไว้เราก็เลยโอเคครับถ้างั้นทางที่ดีที่สุดภายใน1อาทิตย์เนี่ยผมไม่ควรไปไหนเลยใช่ไหมผมควรจะอยู่ที่บ้านเพื่อให้คดีมันทำการสืบสวนสอบสวนและยืนยันความบริสุทธิ์ของผมใช่ไหมแม่งก็ใช่ นู่นนี่นั่นคุณไม่ควรไปไหนนะอยู่กับที่เลยนะนู่นนี่นั่นเลยแล้วก็จบเว้ย จบบทสนทนานั้นไปโดยที่ผมก็ถามอะไรไปสักอย่างเนี่ยแล้วก็จบไปวางหู พอวางหูไปปุ๊บเนี่ย แม่งเหมือนมีสติไอ้เหี้ยเหมือนเสียตังค์แล้วมีสติ โทรเว้ย โทรหาสภ.เมืองเชียงรายเว้ย กดโทรเลย พอกดไปเสร็จเนี่ย โอ้โหเหี้ยเสียงแม่งต่างกันเยอะสภ.เมืองเชียงรายเสียงนี่เจี๊ยวไปหมดโทรศัพท์นี่โอ้โหฟังไม่รู้เรื่องเลย โทรหาเขา คุยกับเขาถามว่าโทษนะครับ ถ้าเกิดว่ามีรูปคดีเกิดขึ้นนู่นนี่นั่นเนี่ย จะมีการคุยผ่านไลน์ไหมครับ เจ้าหน้าที่แจ้งกลับเลยไม่มี ไม่มีแน่นอน ยังไงก็ไม่มี ไอ้เหี้ย รู้เลยว่าโดนแล้วโดนแล้ว ไอ้ ดอกนั้นนะ แม่งมึนตึ๊บเลยเว้ย คุยไม่ถูกพูดไม่ออก รู้เลยว่าโดนรู้เลยว่าเจ็บรู้เลยว่าผิดที่ไว้ใจ แม่ง ย้ำเขาอีกที เล่าเรื่องคร่าวๆให้เขาฟัง เขาก็เลยบอกเลยชัดเจนเลยว่าไม่มีครับ โดนแล้วครับ ไอ้เหี้ย เขาขอข้อมูลต่อเลย ว่าเขาจะยังไง ให้มาที่โรงพักได้ไหม เหี้ย เหมือนหนังคนละม้วน กูเชื่อไปได้ยังไงก่อนเราก็เลยบอกเขาว่าเราอยู่กรุงเทพเรื่องมันเกิดแบบนี้เขาเลยโอเคงั้นแจ้งโรงพักในพื้นที่รับผิดชอบเลยเดี๋ยวเราจะประสานงานต่อเองผมก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดหมายเลขเบอร์โทรที่โทรเข้ามาเบอร์สารส้นตีนน่ะโทรจากรัสเซีย ไอ้เหี้ย กูแบบ ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีสติอะสติแม่งไม่มีจริงๆอะ เหี้ยตอบ แม่งไม่มีเลยอะแม่งหลงเชื่อแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะ อาบน้ำครับรีบออกจากบ้านรีบไปที่โรงพักเลยแจ้งความเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเดินก่อนเดินเข้าไปจำได้เลยแบบว่าเขาถามว่าแจ้งความเรื่องอะไรบอกว่าเหมือนผมจะโดนหลอกครับเล่าคร่าวๆให้ฟังตำรวจสวนเลยไม่เหมือนครับโดนขอบคุณครับ ผมรู้แล้วครับขอบคุณครับก็แจ้งความให้กันปั๊บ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 นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นสิ่งที่เกิดขึ้นคือมีหลายท่านครับที่มาที่โรงพักเหมือนกันเพื่อแจ้งความคดีประมาณเดียวกันถามเจ้าหน้าที่ตำรวจคร่าวๆได้ความว่าคดีแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยมากคดีพวก call center หลอกลวงนะฮะซึ่งผมคิดว่าทุกคนเองก็เคยเจอในรูปแบบต่างๆเช่นเรื่องที่เจอบ่อยเลยคือขนส่ง FedEx คุณมีของติดอยู่ที่กงสุลนะเป็นของเป็นยาเสพติดนะนู่นนี่นั่นนะบางคนโดนเคอรี่บางคนโดน Shopee หลายครับมีหลากหลายรูปแบบมากเท่าที่ผมได้คุยกับคุณตำรวจนะก็ค่อนข้างจะเป็นคดีที่ยุ่งวุ่นวายกันบนโรงพักเลยแหละเพราะว่าเห็นแกบอกว่ามีทุกวันในการเตือนครับ เมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับเรา ผมแนะนำอย่างแรกครับรีบไปที่สถานีตำรวจให้เร็วที่สุดครับไปถึงแล้วก็แจ้งความ สิ่งที่ต้องเตรียมไปแจ้งความนะครับคือแคปแชททั้งหมดปริ้นออกมาเลยแล้วก็นำเอกสารที่ปริ้นนะครับทั้งหมดไปที่สถานีตำรวจเราเล่าเรื่องให้เขาฟังแล้วเดี๋ยวเขาจะทำการบันทึกลงประจำวันอะไรเงี้ยให้เรานะฮะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะพาเราไปทำเรื่องต่อเสร็จปุ๊บหลังจากเสร็จนั้นนะครับให้รีบไปที่ธนาคารเพื่อไปอายัดเงินของเงินปลายทางหลังจากที่เคสของผมเนี่ยไปถึงธนาคารปลายทางเนี่ยเป็นธนาคารออมสินนะฮะเรื่องมันเกิดขึ้นเล่าให้เจ้าหน้าที่ธนาคารฟังที่ธนาคารก็ตอบกลับมาว่าหลังจากที่เขาได้ไปตรวจเช็คชื่อนี้บัญชีนี้มาเนี่ยถูกเปิดที่สาขาเชียงใหม่นะแล้วก็มีการโอนเงินเข้าออกตลอดเวลาเนี่ยแสดงว่ายังไม่มีใครเคยมาแจ้งความบัญชีนี้เพราะว่าเงินยังเพิ่งออกไปเมื่อกี้เอง ก่อนเขาจะทำเรื่องทั้งหมดเนี่ยครับใช่ซึ่ง อย่างที่บอกครับ เรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้ววันนี้วันที่8กุมภาพันธ์ครับปี2022ผมโดนหลอกเวลา 8 นาฬิกาครับตอนนี้เงินที่ผมมีในธนาคารก็คือ0 บาท
ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา
ก็นั่นแหละครับเป็นอุทาหรณ์ของทุกคนนะมีสติถ้าเรามั่นใจว่าเราไม่ได้ทำอะไรหรือยังไงก็ให้มั่นใจต่อไปครับว่าเขาจะไม่มีใครทำอะไรเราได้อย่าไปเชื่อใครง่ายๆอย่าหลงเชื่อใครง่ายๆจงมีสติให้มากที่สุดและขอให้ทุกคนรอดพ้นจากเรื่องเหล่านี้ครับและขอให้จับพวกส้นตีนนี้ได้ครับ บอกตามตรงครับ มีตังแดกข้าวเลยครับ เจอกันครับยังไงก็ระมัดระวังตัวด้วยดูแลสุขภาพช่วงนี้โรคเลิกเยอะมากเลยนะแล้วคลิปต่อไปผมจะเดินทางไปไหนหรือว่ามีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังอีกก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ